สรุปผลงานบ้านเขียวศึกเพชรยินดีมวยไทยพรีเมียมครับประจำวันพฤหัสบดีที่ 27 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 ครับ 4 คู่ทีเด็ดที่ผมให้ในช่วงเช้าตั้งแต่ 6 โมงเป็นต้นไปนะครับผมพาเข้าวินทั้งหมด 4 คู่เลยครับใครที่ติดตามผมเนี่ยบวกกันทุกคนครับผมคู่แรกนี่บั้งไฟพิฆาตผมก็พาเข้าวินครับส่วนคู่ที่ 2 วันเฮงเกียรติชูไทยผมก็พาเข้าวินครับคู่ที่ 3 เพชรพอใจผมก็พาเข้าวินครับส่วนคู่เอกของช่วงเช้าครับจากัวเพชรยินดีอะคาเดมี่ผมก็พาเข้าวินครับสวัสดีครับช่องมวยจ้าวิเคราะห์มวยรายวันแม่นยำทุกราคาอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อรับเสื้อและหมวกคลิกที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์เลยนะครับทีเด็ดโดนๆทีเด็ดเจ๋งๆช่วงที่ 2 ช่วงแรกแอดมาที่ @mj771 อย่าลืมใส่แอดด้วยนะครับศึกมวยวันลุมพินี 135 ศุกร์ที่ 28 พฤศจิกายน เวลา 1 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะครับณสนามเวทีลุมพินีกรุงเทพนะครับผมวันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ทั้งหมด 4 คู่นะครับคู่แรกครับเพชร3เพชรมวยไทยปะทะนิติกร JP Power ครับพิกัดมวยไทยรุ่นอะตอมเวทครับดูมุมแดงกันเลยครับเพชร3เพชรมวยไทยยิมขึ้นชกล่าสุดประมาณ 2 เดือนที่แล้วนะครับผมอายุ 16 ปีส่วนสูง 172 เซนครับอยู่ประเทศฝรั่งเศสนะครับผมชกมาแล้วมากกว่า 40 ครั้งครับมวยถนัดครบเครื่องนะครับผมซ้อมที่เพชรมวยไทยยิมหัวหินครับน้ำหนักปล่อยๆอยู่ประมาณ 52 กิโลกรัมครับน้ำหนักที่ดีที่สุดอยู่ประมาณ 49-52 กิโลกรัมครับต่อกันที่มุมน้ำเงินนะครับนิติกร JP Power ครับขึ้นชกล่าสุดประมาณเดือนที่แล้วเหมือนกันครับอายุ 22 ปีส่วนสูง 165 เซนครับอยู่กรุงเทพมหานครครับชกมาแล้วมากกว่า 60 ครั้งครับมวยถนัดเนี่ยเป็นมวยเข่าบวกมวยฝีมือครับซ้อมที่เพชรเจริญวิทย์จังหวัดมหาสารคามครับน้ำหนักปล่อยๆอยู่ประมาณ 56 กิโลกรัมครับน้ำหนักที่ดีที่สุดอยู่ประมาณ 53-56 กิโลกรัมครับวิเคราะห์คู่แรกครับเพชรมวยไทยปะทะนิติกร JP Power ครับเพชรมวยไทยเนี่ยเด่นเหลี่ยมเชิงและการถีบคุมเกมครับแข็งแกร่งอาวุธมั่นคงครับดักต่อยดักเตะได้ดีครับผมฟอร์มช่วงหลังเนี่ยนิ่งครับความฟิตดีมากเลยครับส่วนนิติกรนะครับออกหมัดเป็นของถนัดเลยครับความเร็วดีกล้าแลกแรงครับแต่รับยังมีรูรั่วครับถ้าถูกคุมจังหวะจะเข้าไม่ถึงตัวเลยครับผมทรงมวยคู่นี้นะครับผมเพชรมวยไทยเนี่ยคุมจังหวะได้เหนือกว่านิติกรถ้าเร่งแลกอาจเข้าทางโดนดักจิ้มเป็นชุดเลยครับมองว่าเพชรมวยไทยออกอาวุธคมกว่านิ่งกว่าครับต่อกันคู่ที่2นะครับผมอีสานเหนือโชคบางแสนปะทะปานเผด็จ NF ลูกสวนนะครับพิกัดอยู่ที่รุ่นฟลายเวทครับมุมแดงครับอีสานเหนือโชคบางแสนครับขึ้นชกล่าสุดก็ประมาณเกือบ2 เดือนแล้วนะครับผมอายุ 22 ปีส่วนสูง 171 เซนครับจังหวัดกาฬสินธุ์ครับชกมาแล้วมากกว่า 100 ครั้งครับมวยถนัดเป็นมวยเข่าบวกครบเครื่องนะครับผมซ้อมที่สนามกีฬาจังหวัดระนองครับน้ำหนักปล่อยๆอยู่ประมาณ 63 กิโลกรัมครับน้ำหนักที่ดีที่สุดอยู่ประมาณ 50-63 กิโลกรัมครับมุมน้ำเงินครับปานเผด็จ NF ลูกสวนนะครับขึ้นชกล่าสุดก็ประมาณเดือนที่แล้วเหมือนกันครับอายุ 24 ปีครับส่วนสูง 170 เซนครับจังหวัดอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับผมชกมาแล้วมากกว่า100 ครั้งครับมวยถนัดเป็นมวยขวาบวกมวยบู๊ครับซ้อมที่ CMA Academy จังหวัดเชียงใหม่นะครับน้ำหนักปล่อยๆอยู่ประมาณ 64 กิโลกรัมครับน้ำหนักที่ดีที่สุดอยู่ประมาณ 59-64 กิโลกรัมครับคู่ที่2ครับอีสานเหนือโชคบางแสนปะทะปานเผด็จ NF ลูกสวนครับอีสานเหนือเนี่ยแข็งแรงเดินประกบตีเข่าแน่นครับฟอร์มขึ้นเรื่อยๆเลยครับทนบทได้ถึงปลายครับส่วนปานเผด็จนะครับมวยฝีมือหลบดักสวยครับผมช่วงต้นจะเหนือแต่เมื่อแลกวงในมักจะลองความแข็งแรงครับผมทรงมวยคู่นี้นะครับต้นยกปานเผด็จเล่นเชิงครับแต่พอเข้ากลางเนี่ยท้ายยกอีสานเหนือบทได้ต่อเนื่องครับถ้าดูทรงเกมยาวเนี่ยอีสานเหนือเป็นต่อชัดเจนครับมาดูทีเด็ดคู่ที่3กันครับผมก้องไกลสอสมหมายปะทะเคนดูเออร์วิงครับผมมวยไทยรุ่นแบนตัมเวทนะครับมุมแดงครับก้องไกลสอสมหมายครับผมขึ้นชกล่าสุดก็ประมาณเกือบ3 เดือนแล้วนะครับอายุ 26 ปีส่วนสูง 173 เซนครับจังหวัดอยู่พิษณุโลกนะครับผมชกมาแล้วมากกว่า100 ครั้งครับมวยถนัดเนี่ยเป็นมวยซ้ายบวกมวยเตะครับซ้อมที่เอ็นนีมวยไทยยิมครับผมน้ำหนักปล่อยๆอยู่ประมาณ 67 กิโลกรัมครับน้ำหนักที่ดีที่สุดอยู่ประมาณ 62-67 กิโลกรัมครับมาดูฝั่งน้ำเงินกันบ้างครับเคนดูเออร์ริงหรือแฟร์เทคนะครับผมขึ้นชกล่าสุดในประมาณ 4 เดือนที่แล้วเลยครับอายุ 24 ปีครับส่วนสูง 182 เซนครับอยู่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับผมชกมาแล้วมากกว่า 20 ครั้งครับฉายาอื่นๆของเขาคือเอนดูเออร์วิงนะครับผมคู่ที่3ครับก้องไกลสอสมหมายครับปะทะเคนดูเออร์วิงนะครับก้องไกลเนี่ยเตะต่อยหนักเป็นทุนเดิมอยู่แล้วครับหมัดซ้ายก็โคตรอันตรายมากเลยครับผมถ้าออกก่อนเนี่ยจะคุมเกมได้ทั้งหมดนะครับส่วนเคนดูเออร์วิงนะครับนักชกต่างชาติออกหมัดแรงแต่เชิงยังไม่จัดครับจุดอ่อนคือรับหัวไหล่คางยังเปิดอยู่ครับทรงคู่นี้นะครับก้องไกลเจอคู่มวยหมัดจัดจ้านครับต้องระวังช่วงแรกครับแต่ถ้ารอด1 นาทียกแรกไปได้เนี่ยเกมจะไหลเข้าทางโอกาสชนะน็อกเนี่ยมีสูงเพราะจังหวะสวนคมกว่าครับทีเด็ดคู่ที่3ครับก้องไกลลุ้นน็อกครับมาดูคู่4ครับคู่เอกของรายการครับวรพลลูกเจ้าพ่อโลงต้มครับปะทะจูริโอโลโบครับผมพิกัดมวยไทยรุ่นแบนตัมเวทครับมาดูมุมแดงครับวรพลลูกเจ้าพ่อโลงต้มครับขึ้นชกล่าสุดเนี่ยประมาณ2 เดือนที่แล้วครับอายุ 22 ปีส่วนสูง 169 เซนครับอยู่จังหวัดบุรีรัมย์ครับผมชกมาแล้วมากกว่า100 ครั้งครับมวยถนัดเนี่ยเป็นมวยซ้ายบวกมวยครบเครื่องเลยครับซ้อมที่สเดชพันธ์นะครับผมน้ำหนักปล่อยๆอยู่ประมาณ 70 กิโลกรัมครับน้ำหนักที่ดีที่สุดอยู่ประมาณ 66-70 กิโลกรัมครับมาดูฝ่ายน้ำเงินกันบ้างนะครับผมจูริโอโลโบนะครับขึ้นชกล่าสุดเนี่ยประมาณ 1 ปี 5 เดือนกับอีก 5 วันเลยนะครับผมอายุ 31 ปีแล้วครับส่วนสูง 180 เซนครับอยู่ประเทศบราซิลครับมวยถนัดคือมวยเข่าครับซ้อมที่ภูเก็ตไฟท์คลับครับที่4ครับคู่เอก วรพลลูกเจ้าพ่อโลงต้มครับปะทะจูริโอโลโบนะครับผมวรพลเนี่ยเป็นมวยซ้ายครบเครื่องครับจังหวะ 2 ดีครับถีบซ้ายเตะรวดเร็วครับแต่แรงปะทะยังเป็นรองต่างชาติระดับโลโบครับผมส่วนจูริโอนะครับผมอาวุธหนักเก๋าเกมวันนะครับหมัดบวกแข้งขวาเนี่ยตรงแรงมากเลยครับผมฟันศอกโคตรน่ากลัวเลยครับเกมรุกกดดันได้ดีครับทรงมวยคู่นี้นะครับผมโลโบเนี่ยได้แรงปะทะความเก๋าการออกอาวุธที่ชัดกว่าครับส่วนวรพลต้องเล่นนิ่งมากครับแต่ยากจะคุมเกมครับคู่นี้แรงชนแรงครับโลโบเหนือชั้นกว่าครับสรุปทีเด็ดประจำรายการนะครับผมทีเด็ดตัวที่1ครับก้องไกลสอสมหมายครับผมคมกว่ามีน็อกครับตัวที่2ครับจูริโอโลโบครับแรงจัดเก๋าเรื่องมวยวันนะครับทีเด็ดรองนะครับอีสานเหนือโชคบางแสนครับบทปลายดีมากเลยครับทีเด็ดตัวที่4ครับเพชร3เพชรมวยไทยยิมครับทีเด็ดลุ้นนับลุ้นน็อกนะครับผมคู่เพชรมวยไทยนิติกรเนี่ยทรงแรกครบยกเลยครับผมส่วนมีน็อกนะครับคู่ก้องไกลเคนดูนะครับมีสิทธิ์น็อกได้ตลอดครับตามผมไม่มีพลาดแน่นอนครับสนใจทีเด็ดหรือคู่ไหนโดนๆเนี่ยทักมาได้ที่บ้านเขียวของเราได้เลยนะครับ @mj771 อย่าลืมใส่แอดด้วยนะครับใครสนใจรับเสื้อรับหมวกเนี่ยก็แอดมาได้เลยนะครับตัวเน้นตัวเต็งนะครับแอดมาที่ mj771 นะครับสวัสดีครับ